เห็นช่องหนึ่งเห็นช่องหนึ่งเขาพิมพ์คอมเมนต์ด่าอยู่ว่า แก่แล้วไม่อายไม่อะไรเห็นช่องหนึ่งเขาเขียนมาอยู่ แกก็ บางบางทีพอทำมาแล้วก็แกก็ตอบว่ามันเป็นคอนเทนต์แกว่า <laughs> มันเป็นคอนเทนต์ไง <laughs> ไม่ได้ใส่ผ้าถุงอาบน้ำไม่นั่งนอนอยู่นะนอนพักผ่อนอยู่ไง นอนพักผ่อนอยู่ ไม่ได้นั่นอันนี้ อันนี้นั่งอันนี้ ทุกวันนี้ คนที่หาคอนเทนต์ไงอายุก็ไม่ใช่ไม่ใช่สาวๆก็มีเยอะเดี๋ยวนี้คนอายุประมาณห้าสิบหกสิบแล้วล่ะ เยอะแต่ใน YouTube เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ใน YouTube ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ แต่ในเฟซนี่ในเฟซในในเรียวนะในเรียวนะในเรียวเยอะ มากเลยนะเยอะเยอะมากๆเลยในเรียว เข้าไปถ้าเข้าไปในเฟซในอะไรจะเห็นเยอะมากเลย แต่ถ้าในนี้จะไม่ค่อยเห็นในนี้ใน YouTube จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ถ้าในเพจนี่รับรองเลยเทียบ เข้าป่าหาเห็ดสบายอุลาชิวๆเห็ดวายก็ไวไฟมาเนาะไวไฟมาสองตัวขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่พี่ก็อยู่กับ วัวกับสวนยางอ่ะใช่ใช่ก็เข้าไปดูเห็นกรีดยางอยู่นั้นเนาะ ก็สบายสบายชิวๆเราไปนั่นแหละ แต่ถ้าใครกล้าทำก็กล้าได้กล้าเสีย <laughs> แต่อย่างเราก็ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ร้องเพลงของอ้อมสุนิสาไว้เลยกว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวก็หัวใจกอดหัวใจกอดอ๋อชาร์จแบตได้แล้วชาร์จแบตได้แล้ว <laughs> กลับมาร่างเก่าแล้วกลับมาร่างเก่าแล้ว ก็ขอบคุณมากๆแหละครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะก็เหลือเวลาไม่มากเนาะก็เตรียมตัวโบกมือลาก็ได้เลยเนาะในวันนี้เนาะ เตรียมตัวโบกไม้โบกมือกันได้เลย เตรียมตัวโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเนาะก็จะลืมเด้อบ้านพี่โลก็ขึ้นทุกวันแหละ ผมให้กำลังใจเยอะก็สี่ทุ่มกว่าเนาะ บ้านของคุณยายก็สองทุ่ม เอส วาย ก็มีคลิปเนาะมีคลิปเนาะถ้าเป็นพรีเมียร์ก็สามทุ่มกว่าเนาะใครว่างก็ไปให้กำลังใจกันได้บ้านของ เอส วาย เนาะ เอส วาย แต่เนาะกำลัง ทำนั้นอยู่ก็มาให้กำลังใจกันได้เนาะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะโชคดีมีชัยกันทุกคนนั่นแหละเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนั่นแหละ ความเจ็บอย่าได้มีความให้เจอเนาะก็ขอให้ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนั่นแหละเนาะในเช้าวันนี้เนาะในเช้าวันนี้วันอังคารเนาะวันแห่งความ สีชมพูสีชมพูกันนี่แหละก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันเนาะทุกคน บ้านใครก็บ้านเขาเราจะไปก้าวไก่อนุมุตใจใจเราก็พูดให้กันฟังเนาะให้ฟังนี่แหละเพราะว่า เราเห็นแล้วเขาทำได้เราทำไม่ได้เนาะมาคุยกันฟัง แต่อย่างเราทำไม่ได้เราอย่างนั้น เราหน้าไม่ หน้าเรายังอ่อนอยู่ <laughs> ใช่ไหมพี่โล หน้าตาเรายังอ่อนยังสวยอยู่ <laughs> ก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่โอเนาะขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณย่าอบเนาะขอบคุณแอดเววาขอบคุณคุณเก๋เนาะขอบคุณผู้หญิงหนูเนาะขอบคุณคุณสมบูรณ์ ขอบคุณ ลุงเดชลุงเดชที่มาให้กำลังใจในยามเช้าของเช้าวันอังคารเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบเนาะน่าเป็นวันที่ยี่สิบ หรือวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบวันนี้จำวันไม่ได้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนเนาะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ตามเวลานี่แหละถ้าไม่มี ธุระอะไรก็มาไลฟ์สดตามปกติแล้วก็แวะเข้ามากำลังใจกันเยอะเนาะขอให้ท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับวัยห้าสิบเจ็ด <laughs> ใกล้แล้วอีกสามปีสามปี สามปีก็ได้เงินแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีครับบ๊ายบายครับ